สวัสดีนะคะนักเรียน อันนี้เป็นคาบเรียนที่ 6 ตอนที่ 2 ว่าด้วยเรื่องของสมบัติของการดำเนินการระหว่างเซตนะคะ การดำเนินการระหว่างเซตก็จะมี Union Intersect Complement แล้วก็ผลต่างนะคะ เป็นตัวอย่างที่ 33 แต่ในตัวอย่างที่ 33 เนี่ยเขาไม่ได้ระบายสีสันสวยงามศิลปะชั้นเลิศแบบนี้นะคะเดี๋ยวเมื่อจบคาบเรียนแล้วนะคะหรือเวลาสอนสดเนี่ยครูจะถ่ายรูปรูปนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะครูก็ได้ระบายสีนะคะระบายสีเรียบร้อยเซต A นักเรียนเห็นนะคะเซต A เนี่ยเป็นเซตที่ประกอบไปด้วยพื้นที่ของพื้นที่นะลูกนะ1 2 3 5เซต A 1 2 3 5เซต B 1 2 4 6เซต C คือ 1 3 4 7 บริเวณของหมายเลข1 3เซตนะคะ3เซตรวมกันเลยนะคะ1เป็นของ A 1เป็นของ B และ1ก็เป็นของ C งั้นบริเวณของหมายเลข1คือ A intersect B intersect C นะคะบริเวณหมายเลข1คือ A intersect B intersect C 1กับ2รวมกันนะคะ1กับ2รวมกันคือA intersect B 1กับ2รวมกันคือ A intersect B 1กับ4รวมกันคือ B intersect C นะคะ B intersect C 1กับ4โทษ1กับ3รวมกัน1กับ3รวมกันคือ A intersect C ไม่ทันนะคะ ต่อไปบริเวณที่5 6 7สีเขียวๆค่ะ5คือบริเวณของเซต A เพียงอย่างเดียว เขี่ยไอ้พวกที่ร่วมกับคนอื่นออกไป A ล้วนๆคือบริเวณที่5 B ล้วนๆคือบริเวณที่6 C ล้วนๆคือบริเวณที่7นะคะนี้ถ้าพูดถึง A union B union C A union B union C ก็คือเอาทั้ง A เอาทั้ง B เอาทั้ง C นะคะส่วนที่มันซ้ำๆกันก็เขียนครั้งเดียวงั้น A union B union C ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 รวมกันนะคะ A union B union C ก็คือบริเวณของ 1 2 3 4 5 6 7 รวมกัน เมื่อระบายก็คือได้รูปนี้นั่นเองนะคะ1ถึง7 A union B union C 1 2 3 4 5 6 7 รวมกันนะคะได้รูปนี้นะคะส่วน8คืออะไร8มันคือไม่เอา A ไม่เอา B ไม่เอา C นี่คือเลข8นะคะ8ไม่เอา A ไม่เอา B ไม่เอา C นั่นเองนะคะก็มาดูข้อที่2เมื่อกี้ข้อ1ตอบแล้วนะคะ A union B union C ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 รวมกันทั้งหมดพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดนะคะต่อไปข้อ2เนี่ยเขาให้หา A complement intersect B complement intersect C complement โอเคค่ะถ้านักเรียนมีพื้นความรู้ เรื่องของสมบัติของจำนวนนับโทษ สมบัติของการดำเนินการระหว่างเซต A complement intersect B complement intersect C complement มันก็มีค่าเท่ากับ A union B union C ทั้งหมด complement นะคะมีค่าเท่ากัน ถ้าหนูจำได้ถ้าหนูจำไม่ได้ก็เรื่องใหญ่แล้วค่ะ กว่าจะหาเจอนะคะ อันนี้ A complement intersect B complement intersect C complement มีค่าเท่ากับ A union B union C ทั้งหมด complement ทั้งหมด complement แปลว่า complement แปลว่าไม่เอาอันนี้ค่ะ ไม่เอา A union B union C ก็คือไม่เอาบริเวณที่มัน union กันก็ข้างนอก เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ก็ต่อเฉพาะบริเวณหมายเลข 8 บริเวณหมายเลข 8 นักเรียนก็ระบายสีข้างนอก นะคะ ข้อ 1 A union B union C ก็ 1 3 4 5 6 7 รวมกัน ข้อ 2 A complement intersect B complement intersect C complement มีค่าเท่ากับ A union B union C ทั้งหมด complement แปลว่าไม่เอาตรง union ก็เหลือเลข 8 เลขเดียว นะสมบัติถ้าหนูรู้หนูก็จะทำอะไรได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะคะ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็แค่ทำข้อสอบไม่ได้แค่นั้นเองไม่ต้องไปซีเรียสใครรู้ใครใช้เป็นก็ทำได้ก็ได้เกรด4ไปนะคะมันแค่เท่านั้นเองลูกไม่ต้องคิดอะไรมากมายเราก็ทำข้อสอบง่ายๆให้มันได้คะแนนก็แล้วกันนะคะต่อไปข้อที่3นะคะข้อที่3เขาให้หา A union B แล้วก็ลบด้วยเซต C ทิ้งไปนะคะครูก็เขียนให้เห็นเลยว่า A union B คืออะไรบ้าง A union B ก็คือเอาเซต A กับเอาเซต B นะคะก็ A แล้วก็ B แสดงว่าไม่มีเลข 7 ใช่ไหม A กับ B union กันคือเอา A เอา B ก็แสดงว่าไม่มีเลข 7 ก็ 1 2 3 4 5 6 ไม่มี 7 นี่อันนี้ค่ะ อ่ะครูเขียนเกิน 1 3 4 5 อันนี้เลข 5 นะคะแก้ซะเลยลูก เดี๋ยวมันจะเริ่ม ไม่ได้หาปากกาก่อน จะมีนี่ มีอยู่นะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้คือเลข 5 นะลูก นะเพราะฉะนั้น A union B ก็คือพื้นที่ของ 1 2 3 4 5 6 รวมกันค่ะ A กับ B แค่นั้นเองนะคะ1 3 4 5 6 ต่อไป C C ก็ 1 3 4 7 C คือ 1 3 4 7 1 3 4 7 ทีนี้ union อันนี้ union A union B แล้วลบ ด้วยเซต C เห็นไหมคะพอลบออกไป 1 ถูกลบออกไปนะเราไม่ต้องดูแผนภาพดูแล้วงง ใช้พื้นที่ง่ายสุด 1 ลบออก 2 ยังอยู่ 2ยังอยู่2ยังอยู่ เห็นไหมคะ2ยังอยู่เนาะ3ถูกลบออก3ถูกลบออกนะ3ลบ3 4ถูกลบออก4ลบ4นะคะเพราะฉะนั้นเหลืออะไร เหลือ2เหลือ5เหลือ6เอาเซต A ตั้ง B C เอา A union B ตั้งแล้วก็ลบออกด้วย C C มันจะเหลืออะไรช่างหัวมันแต่ว่าตรงเนี้ยถูกลบออกด้วย1ถูกลบออกด้วย3ถูกลบออกด้วย4เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ ตรงนี้นะคะครูเขียนเติมเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือแค่2บวก5บวก6เพราะฉะนั้นข้อ3ก็จะเหลือบริเวณของ2 2 5และ6เห็นไหมคะว่าถ้านักเรียนแก้ปัญหาโดยใช้แผนภาพ นะคะแล้วก็ใช้สมบัติของการดำเนินการระหว่างเซตแล้วก็ใช้บริเวณพื้นที่ที่ครูแรงเงาเนี่ยโจทย์แบบนี้จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวลองทำแบบหัดดูก็จะรู้ว่าเดี๋ยวหนูจะเจอโจทย์แบบนี้แล้วก็จะทำได้สบายๆนะคะอ่ะก็ดูไปก่อนแล้วถึงในเวลาสอนสดค่อยมาดูอีกทีว่ามันเป็นยังไงนะคะเสร็จแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้นะคะอันนี้แบบฝึกหัดที่เท่าไหร่เนาะ โอเคค่ะแบบฝึกหัด 1.2 นะคะเป็นเรื่องของ 1.2 ค่ะ แบบฝึกหัด 1.2 ค่ะ สมบัติของการดำเนินการระหว่างเซตนะคะแบบฝึกหัด 1.2 ก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะคะทำได้ทั้งหมดเลย ก็แสดงว่าห้อง 567 567 ก็จะมีแค่นี้ นะคะ567 ก็จะมีแค่นี้มีแค่ บทนี้แค่นี้ค่ะจบแล้วเรื่องเซต พื้นฐานอ๋อยังไม่จบสิมีหัวข้อ 1.3 ด้วย ขออภัย โอเคเหลือ 1.3 นะคะเหลือ 1.3 โอเคอันนี้ก็จบ 1.2 โอเคค่ะ อันนี้ก็ทำแบบหัดต่อนะคะแบบหัด 1.2 ทำได้ทุกข้อเลยส่วนแบบหัดนี้ก็คงจะต้องทำลงในสมุดนะคะเพราะว่ามันต้องเขียนอะไรเยอะแยะมากมายแบบนี้โอเคค่ะเจอกันในคาบเรียนต่อไปนะคะหัวข้อที่3ก็คือการใช้เซตในการแก้ปัญหาค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ